สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก๊อตอสังหานะครับ พาพี่ๆนะครับ มาอยู่กันที่โครงการพลีโน่บางนาวงแหวนนะครับ ตัวโครงการนะครับตั้งอยู่ตำบลบางพลีใหญ่นะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แปลงนี้เรียกได้ว่าเป็นแปลงพิเศษเลยนะครับ คือตัวหน้าบ้านเนี่ยจะไม่ชนใครนะครับ แล้วก็อยู่ถนนเบนด้วย เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบจุดหก ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันนะครับ ตอนนี้นะครับลดราคาพิเศษนะครับ เหลือเพียง สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวบ้านรอบๆกันต่อนะครับ เดินทะลุมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นครัวนะครับที่ต่อเติมไปแล้วนะครับ ก็จะมีการแยกโซนซักล้างนะครับ กับตัวครัวค่อนข้างชัดเจนนะครับ หลังคาก็มีการติดลูกหมุนไว้แล้วนะครับ นี่ครัวค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ แล้วก็สวยงามมากเลย ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ living นะครับสำหรับครอบครัวพักผ่อนนะครับผม แล้วก็วางโต๊ะอาหารได้ วางโซฟาได้นะครับ ตัวฝ้าก็มีการทำเป็นฝ้าหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันต่อนะครับ ขึ้นมาชั้นสองนะครับ ก็จะมีห้องนอนทั้งหมดสามห้องนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะครับ อยู่ตรงกลางหนึ่งห้อง ฝั่งด้านหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับผม ตัวบ้านยังค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดนะครับ ได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าดูในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ จะมีคอนแทคนะครับสำหรับติดต่อผม ไว้นัดชมนัดดูกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมก๊อตอสังหาขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ